เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ในหวานรักต้องห้ามคนดูได้เห็นมาดามเคทที่มีทั้งความเป็นนางพญาและมุมที่อ่อนไหวนะคะ ซึ่งผู้กำกับนุชชี่อนุชาบอกว่าบทนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่มาช่า เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
เราดีไซน์ละครในเรื่องหวานรักต้องห้ามเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ในในตัวเองเนี่ยก็มีความต่างกันสุดขั้วมาก อย่างตอนที่เราดีไซน์ตัวละครของพี่มาช่าเนี่ยเราบอกว่าคุณเคสเนี่ยจะมีความเป็นพระราชินี แต่เดียวกันเธอก็เหมือนเป็นเด็กสาวที่ต้องการความรักแล้วพระราชินีที่มีพลังอำนาจมีมีความเก่งมีมีอำนาจมีความแบบหยาบช้ามีความเด็ดขาด แต่เดียวกันเป็นเด็กสาวที่อ่อนไหว
โหยหาความ
เออเนี่ยมันผู้หญิง ที่มีบุคลิกต่างกันสองคนนี้สามารถเป็นคนเดียวกันได้ เราเนี่ยถึงขั้นว่าพอมองเห็นพี่มาช่าแล้วเนี่ยเออใครจะรับบทนี้ได้นะ เออ
ต้องเป็น
ผู้หญิงที่สามารถที่จะเล่นเป็นแม่ได้แล้วสามารถที่จะแบบเล่นบทที่มันโรแมนติกแล้วมันรู้สึกน่ารักรู้สึกน่ามองเออสามารถเล่นบทเซ็กซี่ฉาก love scene ที่ยังคงน่ามองอยู่แล้วก็เล่นถึงด้วยเนี่ยอืมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะมีใครทำได้
นอกจากพี่มาช่า
ใช่เธอเธอยังเล่นแบบคือในเรื่องนี้หากได้คุยกับพี่มาช่าเขาบอกว่าเออคิดว่าน่าจะไม่ต้องให้เล่นมีความคือมันมีความเป็นผู้หญิงอยู่แต่ว่าเล่นแสดงออกแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นผู้ชายที่เด็ดขาดเขาจะไม่ได้เล่นแบบ ไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นแบบเท่ๆอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นทำได้ดีมาก
นอกจากจะเป็นทั้งนางพญาและหญิงสาวในคนคนเดียวกันแล้ว ตอนนี้มาดามเคทยังเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดด้วยค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง